Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน หากพูดถึงสูตรและเทคนิคลดน้ำหนัก ถือเป็นส่วนช่วยเสริม ให้การลดน้ำหนักที่เป็นอยู่ของเรานั้น ถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แต่การคุมน้ำหนักของคนโดยส่วนใหญ่ มักจะทำไปสักพักก็หยุดไม่ทำต่อ ซึ่งส่วนมากก็เพราะสูตรและเทคนิคเหล่านั้นเข้มงวดเกินไป ไม่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์และนิสัยการรับประทานอาหารของเรา เมื่อทำไปนานๆ ก็เลยเหมือนกับเป็นการฝืน สุดท้ายก็เลยทำให้การลดน้ำหนักนั้นไม่สำเร็จ แล้วก็กลับมาอ้วนอีกค่ะ แต่เทคนิคต่อไปนี้จะช่วยให้เราสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จและรวดเร็ว กับ หก เทคนิคการลดน้ำหนัก ช่วยให้ผอมไว ไม่ฝืนร่างกาย และไม่โยโย่ สิ่งแรกที่เราต้องทำ คือตัดสิ่งกระตุ้นในบ้าน สิ่งกระตุ้นที่ว่านี้ก็คือขนม น้ำหวาน และอาหารที่ไม่จำเป็น วางไปไกลๆตัวเราเลย บางคนมีขนมวางไว้ข้างตัว พอทำอะไรเพลินๆ ก็เผลอหยิบขนมมารับประทาน หากเราสามารถตัดสิ่งพวกนี้ออกไปได้ ก็จะช่วยให้เราไม่เผลอรับประทานอาหารที่ไม่จำเป็น สอง อย่าเพิ่มแคลอรี่ที่ไม่จำเป็นให้กับร่างกายเรา เพราะแคลอรี่ที่ไม่จำเป็น มักจะมาจากขนมขบเคี้ยวและเครื่องดื่ม โดยเฉพาะเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูง เช่น น้ำหวาน น้ำอัดลม ชานมไข่มุก หรือว่าน้ำผลไม้ เครื่องดื่มเหล่านี้จะให้พลังงานที่สูงมากๆ หากเราดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม และน้ำผลไม้ดังกล่าวมากจนเกินไป ก็จะทำให้เรารับแคลอรี่ที่ไม่จำเป็น เกินต่อการที่ร่างกายจะเผาผลาญได้หมดภายในหนึ่งวันนั่นเอง สาม หลีกเลี่ยงแป้งขาว แป้งขาวหรือแป้งที่ขัดสี คือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงลดน้ำหนักแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอาหารพวกนี้จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้น และสูงเร็วด้วย โดยจะไปกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินให้ออกมาเยอะ ซึ่งผลที่ตามมาก็คือ เราจะหิวบ่อย และทำให้ต้องรับประทานอาหารเข้าไปเรื่อยๆ รวมทั้งฮอร์โมนอินซูลินจะไปจับกับพลังงานส่วนเกิน และเปลี่ยนให้ร่างกายเก็บในรูปแบบของไขมัน สี่ เพิ่มโปรตีนและไขมันดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดคาร์โบไฮเดรตลงมา เราจะรู้สึกหิว ดังนั้นเพื่อทดแทนคาร์โบไฮเดรตที่เราลดลงไป ก็ให้แทนที่ด้วยการรับประทานโปรตีนให้มากขึ้น โดยเราควรรับประทานโปรตีนต่อวันให้ได้ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม และควรเพิ่มการรับประทานอาหารที่มีไขมันดี ก็จะทำให้ร่างกายไม่เข้าสู่ภาวะอดอาหาร ระบบการเผาผลาญพลังงานก็จะยังเหมือนเดิม และทำให้เราผอมลงได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วย ห้า หลีกเลี่ยงผักประเภทหัว โดยเราควรพยายามหลีกเลี่ยงผักประเภทหัว เนื่องจากมีแป้งเยอะ เช่น หัวมัน หัวเผือก เพราะการรับประทานผักประเภทนี้เยอะๆ ก็ไม่ต่างจากการรับประทานข้าวขัดสีเลยค่ะ แนะนำให้กินเป็นผักประเภทใบจะดีกว่า ตัวอย่างเช่น ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง และอื่นๆอีกมากมาย โดยเราควรพยายามรับประทานให้ได้ทุกวันและทุกมื้ออาหาร แบบนี้ก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารอย่างเพียงพอ และช่วยให้เราคุมน้ำหนักได้นั่นเอง และสุดท้าย ไม่จำเป็นต้องนับแคลอรี่ เพราะการนับแคลอรี่ในอาหารนั้น จำเป็นที่จะต้องอาศัยความแม่นยำพอสมควรเลย รวมถึงการกำหนดแคลอรี่ในแต่ละวัน ก็มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้สูง วิธีการแก้ก็คือ การหันมากำหนดที่สารอาหารจะดีกว่า ให้ดูที่อาหารแต่ละอย่างว่ามีสารอาหารประเภทอะไรบ้าง และควรรับประทานเท่าไหร่จึงจะพอดี ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้เรารับสารอาหารที่ครบถ้วน และไม่เกินกว่าที่ร่างกายต้องการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก True ไอ ดี กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ